บนเวทีคือศิลปิน ตอนอยู่บนดิน
แล้วน้องคุมผ้าห่มไปยาวๆก็ได้
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวไลน์ถามในกลุ่มเอา เกิดอะไรขึ้น ใครน่าจะแกล้งแหละ เกิดอะไรขึ้น
ฉันกลัวเหมือนกัน
นึกว่าซอมบี้บุก ลองเข้าไปไหม
เฮ้ยในไลฟ์ยังถามเลยใครกรีดได้ยินด้วยเหรอคะ
โอ้ยมันดังนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตกใจเลยอะ
คิดนานด้วย
เกิดอะไรขึ้น
กำลังกรีดหมอหรือเปล่า หมอเต้ โอ้ยไม่มีนี่อ่ะ
ใครกรีดดังมากจริงเหรอ มีใครตอบยังกลัวนี่
ไม่มีอ่ะ แต่จับได้ว่าอาจจะเป็นเสียงพันหรือเปล่าลองถามพันโทรถามหลังคาชั้น 4ตกฮะ
ฮะ
ตกยังไงอ่ะ ที่หอเราไม่ขนาดนั้นหรอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
โอ้
เราออกไปดูหน่อยไหม
ใครบาดเจ็บไหม เห็นไหม แต่ว่า
ทุกคน
มันไม่แข็งแรงขนาดนั้น
เราไปก่อนนะ <laughs> เราไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรา
อ๋อมันตกลงมาปะ
Miss you คุณหมอ Miss you ค่ะ
เออ
แต่ว่าทุกคนมีเรื่องด่วน
เพราะว่า ไม่หอเราน้ำมันซึมอยู่แล้วอะแบบว่า
โอ้ไม่แล้วก็ปิดไลฟ์ก่อนก็ได้
น้ำมันหยดบ่อยเอ้ยถ้าเรานอนเราจะปลอดภัยใช่ไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย